ก่อนจะดูคลิปฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ชื่อว่าช่อง My Story เป็นช่องที่ My จะเอาเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังในแต่ละสัปดาห์ที่ไม่ใช่เรื่องหนังอะนะ เกี่ยวกับหนังจะยังอยู่ช่องนี้เหมือนเดิม Blade Runner มีเรื่องสั้นออกมาอีก สาม ตอน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาคภาพยนตร์ Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า ภาคแรกเป็นอนิเมะที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับยุคมืดที่มนุษย์ชอบเรียกภายในหนัง ชื่อว่าภาค Black Out สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ บริษัทไทเรลคอปผลิตมนุษย์เทียม Nexus แปด เพื่อทำงานแทนหุ่น Nexus หก ที่กำลังจะหมดอายุขัยไป ความพิเศษของ Nexus แปด นะครับ คือมันมีอายุขัยเหมือนคนปกติทั่วไป แถมยังมีความคิดเป็นของตัวเอง มนุษย์เลยหวาดกลัวมันมากๆ แล้วก็ออกไล่ฆ่าหุ่น Nexus แปด ซึ่ง Replicant รุ่นนี้นะครับ มีการลงทะเบียนเอาไว้ การจะหาตัวมาเพื่อฆ่ามันเลยง่าย มนุษย์เทียมที่ยังรอดอยู่ ก็ได้แต่เพียงหลบซ่อนจากมนุษย์ จนมีมนุษย์เทียมคนหนึ่งลุกขึ้นต่อต้านมนุษย์ เขาชื่อว่าฮิกกี้ เขาถูกใช้ให้ไปรบกับมนุษย์เทียมด้วยกัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฮิกกี้เลยรู้ในทันทีว่ามนุษย์น่ะไม่ได้เห็นคุณค่าในชีวิตของ Replicant เลย แล้วกูจะต้องไปเห็นคุณค่าในชีวิตมนุษย์ทำไมอ่ะปี สองพันยี่สิบสอง ฮิกกี้ตัดสินใจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ เขาร่วมมือกับทิกซี่ Replicant อีกตัว ทิกซี่ไปทำความรู้จักกับเลน ซึ่งดูเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างทิกซี่กับเลนจะเกินกว่าคำว่าเพื่อน เลนเขาเป็นลูกจ้างของบริษัทไทเรลคอปซึ่งมีหน้าที่ควบคุมแผงปล่อยจรวด และตัวเลนเองอ่ะเขาไม่อยากให้ทิกซี่ถูกฆ่า ทั้งสามคนเลยร่วมมือกันเพื่อลบร่องรอยประวัติศาสตร์ เลนกดปล่อยจรวดนิวเคลียร์เหนือเมืองลอสแองเจลิสทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจนเครื่องจักรรถบินได้ต่างๆดับหมด รวมถึงการเงินของโลกมนุษย์ หรือว่าอะไรก็ตามที่เคยพึ่งเทคโนโลยีก็พังพินาศ อุตสาหกรรมอาหารก็เสียหาย ทำให้ไม่สามารถผลิตอาหารด้วยเครื่องจักรได้ และหลังจากนี้มนุษย์จะเริ่มขาดแคลนอาหารครับส่วนอิกกี้กับทริกซี่ทั้งสองคนขับรถบรรทุกน้ำมันเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลของ Replicant และระเบิดมันทิ้งซะ อิกกี้รอดจากแผนครั้งนี้ ส่วนทริกซี่ตายเพราะโดนทหารยิง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บริษัทไทเรลคอปถูกห้ามผลิต Replicant และประสบปัญหาทางการเงิน จนบริษัทล้มละลาย สองพันสามสิบหก Nexus Dawn ลอสแองเจลิสปี สองพันสามสิบหก วอลเลส ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เทียมยังคงจำเป็นอยู่ ที่มนุษย์อยู่รอดมาได้นานขนาดนี้ ก็เพราะทำลายทรัพยากรของโลก ตอนนี้อาหารก็ไม่ค่อยพอแล้ว ถึงเราจะพยายามสร้างอาณานิคมนอกโลก แต่นั่นก็ยังไม่ดีพอ และยังคงขาดแคลนแรงงานอยู่ เพราะฉะนั้น Replicant คือคำตอบ วอลเลสก็ได้รับคำเตือนจากคนอื่นนะครับ ว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำมันผิดกฎหมาย เพราะทุกคนกลัว Replicant จะก่อเรื่องอีก วอลเลสเลยแสดงให้เห็นว่า Replicant ที่เขาสร้างมันจะฟังคำสั่งทุกอย่าง แม้ตัวเองจะตายวอลเลสให้ Replicant เลือกว่าจะแทงตัวเอง หรือว่าแทงวอลเลสซึ่งแน่นอนครับ Replicant เลือกแทงคอตัวเอง จากข้อพิสูจน์นี้วอลเลสเลยได้รับการอนุมัติให้ผลิต Replicant อีกครั้ง เขาเลยกลายเป็นมหาอำนาจใหม่ของโลก สองศูนย์สี่แปด Nowhere to Run อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเซปเปอร์หุ่น Nexus แปด ที่โดนเคยิงตายเมื่อต้นเรื่องนะครับ part นี้ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมาก แค่ทำให้เราเห็นมุมมองของเซปเปอร์ระหว่างที่เขาหนีจาก Blade Runner เขาก็ตัดสินใจช่วยสองแม่ลูกที่กำลังจะโดนข่มขืน ซึ่งเป็นคนที่เขารู้จักนะครับ และเซปเปอร์ก็พลั้งมือฆ่ามนุษย์พวกนั้นหลังจากนั้นเซปเปอร์ก็กระวนกระวายครับ แล้วก็รีบหนีไป แต่เขาดันทำกระดาษเอกสารตกเอาไว้ ซึ่งเอกสารชิ้นนี้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ทำให้เคตามตัวเจอเขายังไม่จบขอพูดอีกเรื่องแล้วกัน ในเรื่องนี้ผมชอบจาเร็ดเลโต้มากนะ ที่แสดงเป็นวอลเลสอะคือผมชอบจริงๆ ผมว่าเขาแสดงดี พอไปดูโจ๊กเกอร์แล้วแบบบทเรื่องโจ๊กเกอร์ทำร้ายลูกพี่จาเร็ดเกิน character ของวอลเลสอะดีกว่าเยอะ ผมชอบ character นี้มาก มันดูตัวร้ายแบบเดิมๆดีอะแต่ว่าทำแล้วมันไม่เหมือนเดิมมันนึกออกไหม ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนแชมป์แปดแปดแปด ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์ อัพเรื่อยๆ นักล่าเต็มตัว คีระกับไมโลเกมมิ่งผู้ติดเชื้อเริ่มต้น สามารถสนับสนุนผมผ่านระบบสมาชิก ไม่ก็กดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้ครับ มันช่วยดันช่อง